สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้หน้าตายิ้มแย้มเป็นพิเศษนะครับเพราะตอนนี้ กระแสบอลไทยกลับมาอีกแล้วคุณผู้ชมครับศรัทธากลับมาดูได้จากอะไรครับ ตั๋วผีคุณผู้ชมครับสมัยก่อนเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะมีตั๋วบอลอยู่ในแจกเข้าฟรีเขายังไม่อยากเข้าไปดูแต่มาวันนี้หลังจากซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกลับมาคุมทีมชาติไทยเล่นแบบวิ่งสู้ฟัดเล่นด้วยคติประจำใจที่บอกว่าแสวงและสวรรค์จะมาทุ่มเทตั้งใจจัดไปล่าสุดไทยเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศนะครับในศึก ชิงแชมป์แห่งอาเซียน นัดแรกเสมอกับฟิลิปปินส์ที่บ้านเขาศูนย์ศูนย์ เมื่อวานนี้เล่นที่บ้านเรานะครับถ้าเกิดชนะก็จะกรุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศใครไม่ได้ไปไม่เป็นไรครับวันนี้ทุกช็อตเด็ดที่เกิดขึ้นเราจป รอบรองชนะเลิศครับศึกอาเซียนคัพชิงแชมป์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไทยในชุดน้ำเงินครับซัดกับฟิลิปปินส์ในชุดขาวนัดแรกเราบุกไปเสมอมา ศูนย์ศูนย์ นัดนี้ชนะจบเลยฮะไทยเข้าชิงแต่ถ้าเกิดเสมอแบบมีสกอร์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม นี่ฟิลิปปินส์จะเข้ารอบชิงนะฮะแค่หกนาทีครับไทยซึ่งประกาศว่าจะบุกถล่มตั้งแต่วินาทีแรกบอมโขกตั้งเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินครับนักเตะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนตัวเล็กแต่เก่งก็เด่นได้เมสซี่เจ หนึ่งศูนย์ ไทยแลนด์มั่นใจแล้วครับขอแค่อย่าโดนยิงเสมอนะฮะเมื่อกี้บุกซ้ายข่าวนี้มาทางขวา เข้ามาเข้าทางปืนพีรพัฒน์โนชชัยยาโกปินบินเซฟโอ้โห จบครึ่งแรกเรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับเข้าครึ่งหลังฟิลิปปินส์ไม่มีทางเลือกต้องบุกแล้วฮะตั้งป้อมซัดตุ้มแต่กวินธรรมสัจจานันท์บินเซฟสุดงดงามต้องดูเบิลโอ้โห เจ็ดนาทีหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับประกิตดีพร้อมชิปให้กับทางด้านเกริกฤทธิ์ทวีการโดนชนไม่ล้ม สองศูนย์ ฮะตัวจี๊ดจากชลบุรี เอฟ ซี เฮ้เฮ้ แล้วก่อนจบเกมสี่นาทีเกริกฤทธิ์ทวีการล็อกเข้าขวาสามประตูต่อศูนย์เกริกฤทธิ์เหมาสองไทยชนะ สามศูนย์ เราเข้ารอบชิงคุณผู้ชมครับไม่เจอเวียดนามก็มาเลพุธหน้า สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เจอกันแน่นอนที่ราชมังคลาสุดยอดไทยแลนด์ เพื่อเป็นการฉลองชัยนี่ครับคุณผู้ชมครับเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินส่งสตั๊ดมาให้เลยนะครับเราจะมีมาแจกติดตามรายละเอียดได้นะครับทาง Instagram ของรายการแชมป์ช็อตเด็ดและหลายคนสงสัยว่าท่าดีใจเมสซี่เจมันหมายความว่าอะไรเย็นนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีต้องดู Top News ทางช่อง สาม Variety ช่อง ยี่สิบแปด หรือ สามสิบแปด อีก สี่สิบห้า นาทีเต็มๆทุกช็อตเด็ด จัดไป